สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องปากต่อปากจะพาทุกท่านไปชมกับเรื่องราวของตำนานจระเข้ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยกันค่ะ เริ่มต้นด้วยพญาชาละวัน พญาชาละวันเนี่ยเป็นจระเข้ใหญ่เลื่องชื่อแห่งเมืองพิจิตร สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยที่พิจิตรนั้นมีเจ้าเมืองปกครองอยู่ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า มีตายายสองคนออกไปหาปลาและได้พบเจอกับไข่จระเข้ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง ตายายทั้งสองก็ได้เก็บไข่จระเข้มาฟักตัว แล้วก็เลี้ยงไว้ในอ่างน้ำในบ้านของเขา เพราะยายแกอยากเลี้ยงไว้แทนลูก ต่อมาจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นจึงนำไปเลี้ยงไว้ในสระใกล้บ้าน และได้หาปลามาให้จระเข้กินเป็นประจำ นานวันเข้า ตากับยายก็หาปลาให้ไม่พอกับจระเข้กินอิ่ม จระเข้ตัวนั้นจึงกินตากับยายเป็นอาหาร เมื่อขาดคนเลี้ยงดูให้อาหารแล้ว จระเข้ตัวนี้จึงจากสระไป อาศัยอยู่ในแม่น้ำน่านเก่า ซึ่งอยู่ห่างจากสระตายายประมาณ ห้าร้อย เมตร แม่น้ำน่านเก่าในสมัยนั้นยังคงอุดมสมบูรณ์ และมีน้ำตลอดทั้งปี กระแสน้ำได้พัดพาจระเข้ตัวนี้ไหลผ่านบ้านวังกะดีทอง บ้านดงเศรษฐี ล่องไปทางใต้ ไหลผ่านบ้านดงชะพู บ้านคะเชน บ้านเมืองพิจิตรเก่า จนถึงบ้านบางคลาน จระเข้ใหญ่ก็ออกเที่ยวอาละวาดกัดกินคนทั้งบนบกและในน้ำไม่เว้นแต่ละวัน จระเข้ตัวนี้มันจึงถูกขนานนามว่าไอ้ตะละวัน ตามสำเนียงภาษาของชาวบ้านที่เรียกตามความดุร้ายที่มันทำร้ายคน ไม่เว้นแต่ละวัน ต่อมาก็เรียกเสียงเพี้ยนเป็นไอ้ชาละวัน และเขียนเป็นชาละวันตามเนื้อเรื่องในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ชื่อของชาละวันแพร่สะพัดไปทั่ว เพราะเจ้าชาละวันคาบเอาบุตรสาวคนหนึ่งของเศรษฐีเมืองพิจิตร ขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ที่แพหน้าบ้านของตนเอง พอเศรษฐีรู้ข่าวว่าลูกสาวของตนถูกจระเข้จับตัวไป เศรษฐีจึงประกาศให้สินบนหลายสิบชั่ง พร้อมกับยกลูกสาวที่มีอีกหนึ่งคนให้แก่ผู้ที่ฆ่าชาละวันได้ แต่ในขณะนั้นมีพ่อค้าคนกลางเมืองล่างนามว่าไกรทอง เขาได้รับอาสาปราบจระเข้ใหญ่ตัวนี้ด้วยหอกลงอาคมของหมอจระเข้ ถ้ำชาละวัน วันนั้นสันนิษฐานว่าอยู่กลางแม่น้ำน่านเก่า ทางลงปากถ้ำเป็นโพรง ซึ่งเป็นรูปวงกลมที่มีขนาดพอดีที่จระเข้ขนาดใหญ่ จะเข้าไปอาศัยอยู่ได้ คนรุ่นเก่าได้เล่าถึงความโหดร้ายและความใหญ่โตของชาละวันว่า เวลามันอวดศักดา มันจะลอยตัวปริ่มน้ำ ขวางคลอง ลำตัวของมันจะยาวคับคลอง คือหัวอยู่ฝั่งนี้ หางอยู่อีกฝั่งนู้น เรื่องชาละวันเป็นเรื่องที่เลื่องลือกันมาก จนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงสนพระทัยในเรื่องเล่าขานนี้ และได้ทรงพระราชนิพนธ์ละครเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าไกรทอง และให้นามจระเข้ใหญ่ว่าพญาชาละวัน ค่ะ และนี่คือเรื่องเล่าของพญาชาละวัน เราไปต่อกันอีกเรื่องหนึ่งคือ จระเข้เจ้าวังโนรา แห่งคลองอีปัน คลองอีปันนั้นเป็นคลองธรรมชาติแยกจากแม่น้ำตาปีในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคลองที่กล่าวกันว่าในอดีต คลองแห่งนี้เคยชุกชุมไปด้วยจระเข้น้อยใหญ่จำนวนมาก และหนึ่งในนั้นถือว่าเป็นตำนานเล่าขานของสองฝั่งของคลองอีปัน ก็คือสถานที่ที่เรียกกันว่าวังโนรา เหตุที่ได้ชื่อนี้มาก็เพราะว่าณค่ำคืนหนึ่ง ขณะมโนรากลับจากการไปแสดงในยามดึก จึงจำเป็นต้องล่องเรือสำปันใหญ่ ผ่านทางเข้าสู่วงน้ำกว้างของคลองอีปัน แต่ทันใดนั้นก็ปรากฏเห็นร่างจระเข้ใหญ่ซ่อนเร้นกายอยู่ในวังน้ำ และจระเข้ก็ได้เข้าจู่โจมเรือ จนคว่ำและขย้ำฉีกเนื้อเหล่ามโนราเคราะห์ร้าย จนหมดทั้งลำเรืออย่างสยดสยอง สถานที่แห่งนั้นจึงเต็มไปด้วยกลิ่นอายของคาวเลือดที่ไหลเต็มลำน้ำ ณ ที่แห่งนั้นจึงได้รับขนานนามว่าวังโนรา เวลาต่อมาไม่นานนักก็ปรากฏเหยื่อชาวบ้าน ที่ออกมาตัดหวายตามปกติกับเพื่อนของเขา ได้ล่องเรือไปทางบริเวณทางตอนเหนือของคลอง และเขาก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านแถบละแวกดังกล่าวพร้อมผู้ใหญ่บ้านต่างระดมลูกบ้านออกตามหา แต่ก็ไม่พบ เจอแต่ลำเรือของสองคนนั้นที่คว่ำจมอยู่ และแตกละเอียดดั่งโดนแรงมหาศาลของพญาสัตว์เข้าขย้ำเล่นงาน จนชาวบ้านต่างลงความเห็นว่าสองคนนี้โดนเจ้าวังโนราคาบไปกินเสียแล้ว และไม่กี่วันต่อมา มีหญิงสาวพายเรือกำลังจะกลับบ้าน แต่เมื่อผ่านวังโนรา เขาก็ได้หายตัวไปเฉยๆ ชาวบ้านพบเพียงแต่เรือที่คว่ำพร้อมกับร่องรอยแตกจากการขบกัด หลังจากที่จระเข้ได้ลิ้มรสชาติเนื้อมนุษย์มาหลายครั้ง จระเข้ร้ายก็เริ่มรู้สึกติดใจและเริ่มออกอาละวาดอีกคราวนี้ เหยื่อของมันเป็นชายชราผู้มีอาชีพหาของป่า เขาถูกคว่ำเรือและล่าไปกินอีกราย เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะ ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงทำการว่าจ้างหมอปราบจระเข้ฝีมือฉกาจ แต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าวังโนรานั้นจะรู้ทัน ว่าจะมีใครมากำจัดมัน มันเลยกบดานเงียบเหมือนนกรู้ ชาวบ้านต่างก็เล่าลือกันว่ามันเป็นจระเข้ผีสิง แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยความสามารถของหมอจระเข้ โอมชุมทอง หนุ่มฝีมือดีที่ได้เข้ามาล่าเจ้าวังโนรา ในที่สุดมันก็ต้องเป็นฝ่ายหนีหัวซุกหัวซุน และถูกจับได้ในไม่ช้า ความสงบสุขของคนที่นี่ก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตำนานจระเข้เจ้าวังโนรา ก็เป็นเรื่องเล่าขานกันมาเนิ่นนานเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับตำนานจระเข้ยักษ์ใหญ่ ที่มีข่าวลงหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ ก็คือด่างเกยชัยและด่างบางมุด แห่งคลองบางมุด ซึ่งแอดได้นำเสนอคลิปไปเมื่อช่วงต้นๆของทางช่องเรา สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ และนี่คือเรื่องเล่าปากต่อปาก หากมีข้อมูลใดผิดพลาด ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ